ดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะพี่ทัศน์
สวัสดีครับ
กระท่อมละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สังขาร
พี่ทัศน์
ครับผม
ค่ะ
โอ้หน้าตาเหมือนเดิม
สวัสดีครับพี่ทัศน์โอ้
สวัสดีครับพี่
มาตามเนาะหลังจากที่หวยออกไปแล้ว
เห็นว่างวดที่แล้วนี่
อืม
เข้า
เข้านะงวดที่แล้วเข้า
เต็มเต็มแล้วครับเนาะ
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ครับเก้าศูนย์
ค่ะมาเต็มเต็มเลยเก้าศูนย์
ครับไม่ต้องกลับ
ค่ะ
แต่ต้องตัด
ค่ะ
ต้องตาเรียนอ่ะขอดูงวดที่แล้วหน่อยนะครับ
ครับต้องตัดเล่นเลขเลขเลขหลวงปู่ต้องตัดนะครับ บางทีท่านจะ
ค่ะ
ให้เลขหกกลายเป็นเลขเก้าก็มี ให้เลขเก้ากลายเป็นเลขหกก็มี
ครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเข้าจริงหรือเปล่าขอดูหน่อยพี่ทัศน์อ่ะขอดูงวดที่แล้วกันหน่อย
หกกับเก้ามันแทนกันได้อยู่แล้วจ้ะ
เพื่อ เอฟ ซี ดูว่าเข้ายังไงอ่ะ
เผื่อถูกหรือไม่ถูกเนาะ
ครับเออ
อ่า
เข้าเต็มๆตัวเนี่ย
ครับ เดี๋ยวช่องนี้อย่าลืมเด้อให้ให้ดูตามช่องก่อนเดี๋ยว
ครับครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี ส่วนมากจะว่า เอ๊ะทำไมถ่ายไม่ไม่ตรงคือช่องก็หลายช่องอยู่
ถ่ายครึ่งเดียว ครับมาหลายช่องเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้งวดก่อน
ครับโอเค
งวดก่อนครับ
เก้าศูนย์ไม่ต้องกลับเลย
ครับงวดก่อน
เก้าศูนย์ไม่ต้องกลับตัดออกแค่ตัวเดียว
และถ้าเห็นงวดก่อนนี่ก็
ค่ะ
มองงวดนี้
จ้ะ
ค่ะโอ้โหงวดก่อนมาออก
ครับ
สิบหกมี
งวดนี้
งวดก่อน
นาเนาะออกย้อนหลังอยู่ละ
ออกย้อนหลังอีกแล้ว
สามตัวโต๊ดเลย
ออกย้อนหลังก็เต็มเต็มอืม
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ย้อนหลัง
ออกโต๊ดเลยสามตัวโต๊ด
ครับ
เปิดอ่าปิด
อันนี้มาตามความฝันต่องวดอีกแล้วเลขต่องวดพี่ทัศน์ฝันจะแม่นนะครับ
ฝันต่องวดก็ช่วงวันพระด้วยต่องวด
ครับ
ครับ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ขับรถตัวเองมา ที่กระท่อม อันนี้ได้ยินเนาะ
ครับ
ขับรถมาที่กระท่อมทะเบียนรถ
ค่ะ
ก็ยังยังไม่บอก ขับมาแล้วหลวงปู่ว่าเจ้าแฮลตึก ลงว่ายน้ำ ลงว่ายน้ำเจ็ดรอบแต่เจ้าแฮลตึกบันบนปิลรอบมาตะดำโดง
อืม
จำได้เนาะ
จ้ะแปลไทยด้วยค่ะ
ให้ลงวัน
<laughs> หลวงปู่บอกว่าให้ลงว่ายน้ำเจ็ดรอบแล้วไปปลูกมะพร้าว แต่ผมก็ถ้าถ้าเราตีตามความฝันมันเล็กเยอะ ผมก็ว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาหลวงปู่ก็ให้ไปจอด ไปหยุดไว้ตรง ท่านปลูกมะพร้าว
อืม
ตรงนั้น ผมก็เหนื่อยหอบ เอาเอาอ้อยแฮลาจะนับแรงหลวงปู่ให้ว่ายทำไม เยอะแท้ หลวงปู่ว่าอ้อยแฮลเป็นปิลดองเป็นปิลดองก็คือเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
ไปกลับไปกลับไปกลับ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็กลับทางเหนือเหมือนเดิมก็จอดไว้ในป้ายที่หลวงปู่ปลูกมะพร้าว
อืม
โอ้หอบผมก็หอบจริงๆนะเนี่ย ก็เลยตัวเลขจะจับเป็นทะเบียนรถ กับป้ายที่หลวงปู่ปลูกมะพร้าว
อ๋อมันมีด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีครับ
อืม
มันจะมีปิดป้ายไว้ที่หลวงปู่ปลูกมะพร้าวก็ปีสามหก สองห้าสามหก ก็เลยเอาเป็นตัวเลขมา
พศ
พอผมหอบก็ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ให้ว่ายน้ำทำไม ท้าอ้อยเฮลตึกตะดำโดง
อืม
ให้ว่ายน้ำไปปลูกมะพร้าวดำโดงถ้าเราตีเป็นตัวเลขดำโดงก็เป็นอีกตัว ครับ ดำก็สามโดงก็สอง
อืม
มะพร้าวก็เก้า
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาเฉพาะแค่ ตัวที่ขับรถขับรถตัวเองก็ทะเบียนสี่ห้าเจ็ดสี่ ครับขับรถมาจอดอยู่ข้างหน้ากระท่อม ก็ไม่เคยฝันแบบนี้ว่าหลวงปู่ให้ว่ายน้ำ ตั้งแต่อยู่กับหลวงปู่ไม่เคยฝันว่าหลวงปู่ให้ว่ายน้
ว่ายสระตรงนี้เลยบ่
น้ำตรงไหนน้ำสระนี่เลย
ำว่ายในสระเลยพี่
อ่า
ก็เลยตกใจว่าทำไมหลวงปู่ไม่ให้ลงแต่ทำไมหลวงปู่ให้ผมว่ายน้ำไปปลูกมะพร้าว
ว่ายน้ำไปปลูกมะพร้าว
เจ็ดรอบ
อืม ค่ะ
เจ็ดรอบอีกจำได้ไหมให้เจ็ดรอบ
ครับ ผมเป็นรอบ ต่อดำโดงผมเป็นรอบ
จนเหนื่อยเลยวะ
ครับจนหอบก็หอบจริงๆแหละพี่ตื่นมาแม้เป็นหวัดเลย
ว่ายน้ำจะเป็นหวัด
<laughs> ก็ ฝันแค่นี้แหละ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขดีกว่า
ต่องวดหาเลข เอฟ ซี อยากได้แค่ตัวเลขนะครับอ่ะ ทางช่องทางโน้นก่อนนะอ่ะ
ค่ะ
ห้าสี่เจ็ดสองสามหก
อันนี้ผมตัดให้แล้ว
ตัดให้แล้วบ่
ค่ะ
ครับทะเบียนรถสี่ห้าเจ็ดสี่แต่ผมก็ตัดจับ
อืม
อืม
ข้างหน้าข้างหลัง
ค่ะ สี่ห้า
ให้มี
แล้วก็
เจ็ดสี่
ลูกศรอีกเนาะ
ครับแล้วก็มะพร้าวที่หลวงปู่ปลูกก็สองห้าสามหกผมก็ตัดให้แล้ว
ค่ะเป็น พ.ศ.
อืม
ครับเป็นบส
ค่ะพ.ศ.
จ้ะ
ที่หลวงปู่ปลูก
แคป เอฟซีแคปนะฮะ
ก็อย่าลืมตัดสองตัวเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
ครับเดี๋ยวผมให้สามตัวก็ไปบุกแต่สามตัวบางคนก็จัดห้าเก้าศูนย์
ค่ะ
หลายตัวอยู่ หลายรอยอยู่
นี่ก็เป็นแนวทางของวันที่
ครับ
สิบหก
ครับสิบหกเมษายน
เมษายนหกเจ็ด นะครับ
วันสงกรานต์พอดีนะครับวัน
อันนี้ก็พิทัศน์เนาะครับ ฝันต่องวด
ต่องวดครับอย่าลืมไฟขึ้นเด้อ
ไขว้ขึ้น
ห้าสี่เจ็ดครับ
ค่ะค่ะ
จับคู่เอา
สองสามหกนะครับแค่นี้เองเนาะ
ไฟขึ้น ครับ
ค่ะ
ไฟขึ้น
ไปขึ้นด้วยวะ
ครับ
ค่อยไปค่อยมาแล้วครับ
อันนี้ก็วันนั้นผมไปเห็น คอมเมนต์เขาก็บอกว่าเม็ดเดียวยังไงวะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวก็คือ เราฝันครั้งแรกคือให้ ตัวเดียวหนึ่งชุดคือสามตัวหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งชุดก็คือเม็ดเดียว แล้วก็ตัวเลขอย่างอย่างตัวเลขผมให้หนึ่งสี่ห้าหนึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี ซื้อตามห้าเก้าศูนย์แต่ไม่ไม่ตัด
เม็ดเดียวก็คือชุดเดียวนะครับ
ครับชุดเดียว
ก็คือ เลขไม่เยอะไม่กี่หางคือหางเดียวเนาะเราอาจจะพูดไม่ถนัด
ครับคือหางเดียวและอีกอย่างหนึ่งก็ผมบางทีท่านเอดมินไม่ไม่รู้ไม่ไม่เคยดู การให้ตัวเลขก็บางทีก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ครับ
เอฟ ซี เปิด
<laughs> ก็มีหลายหลายแบบหลายแนวเนาะแต่ที่ที่ผมให้ตัวเลข <coughs> แบบนี้ก็ไม่เยอะ ก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
จ้ะไม่เยอะหรอก
ขุมทรัพย์ ผมว่าไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกจิอาจารย์บางท่านเนี่ย
โอ้เยอะ
ช่องยูทูบ ไปสิบช่องก็ให้สิบตัวเลขผมก็ให้ไม่ได้อย่างนั้น
ไปสิบรอบก็ได้สิบรอบ
ครับคือผมจะให้สัจจะที่หลวงปู่ให้คือให้
อืม
ให้ตัวไหนก็มาร้อยช่องผมก็ให้ตัวเดิม
ครับ
ครับก็จะให้แบบนี้ก็ที่สังเกตเห็นผมทำ YouTube ที่มาถ่ายทำผมก็จะให้ตัวเดิมๆถ้าผิดก็คือผิดน้อยๆถ้าถูกก็ถูกตามปกติที่เราต้อง ต้องซื้อเอาหรือชอบตัวไหนก็จัดไปอันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง
แต่โค้งสุดท้ายเราก็ไม่ได้ตามเนาะก็ตัวเดิมตัวเดียวเนาะเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับตัวเดียวก็ หนึ่งสี่ห้ากับห้าหนึ่งงวดที่ผ่านมาก็ห้าเก้าศูนย์มันออกเก้าศูนย์ไม่ต้องกลับ
ครับ
ครับก็อันนี้ก็มีคนถูกเยอะอยู่
อ๋อ
ครับ ก็เล่าความฝันอีกทีหนึ่งหลวงปู่ให้ขับรถ ของตัวเองมาแล้วก็มาจอดข้างหน้าทะเบียนรถก็สี่ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
แล้วหลวงปู่ให้ว่ายน้ำว่ายน้ำประมาณเป็นรอบเจ็ดรอบเป็นปีรอบก็คือเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ ค่ะ
ว่ายไปว่ายมาแล้วก็ไปปลูกมะพร้าวแล้วก็อยู่ตูที่ป้ายหลวงหลวงปู่ปลูกมะพร้าวก็อยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้สระ แต่สระนี้ปกติถ้าจริงๆก็ไม่เคยลง ครับพอหลวงปู่ไม่ไม่ให้ลงแต่ในความฝันทำไมต้องว่ายน้ำอันนี้ถ้า
สระตรงนี้เลยนะครับ
ขับสระหลวงปู่เลยว่ายว่ายไปเจ็ดรอบคือว่ายไปหนึ่ง
สารนี้คือลง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็มาจอดตรงตรงป้ายตรงนั้น
กลับไปกลับมาเจ็ด
ค่ะ
แต่ป้ายนี้
รอบเนาะ
เจ็ดรอบ
สองห้าสามหก
ป้ายที่ปลูกมะพร้าว
ป้ายสองห้าสามหกให้มาปลูกมะพร้าวที่ตามตรง
ยังอยู่เนาะพี่เนาะป้ายยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับป้ายยังอยู่ยังอยู่ที่เดิม
อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทาง
ก็ ฝัน
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูป้ายนะคะ ที่พี่ทัศน์ฝันนะคะแอดมินก็เคยเห็นเคยมาถ่ายก็เคยมาถ่าย เคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เนี่ย พี่ทัศน์ก็ว่ายน้ำสระนี้เลยนะคะ เนี่ยสระที่หลวงปู่โยนสิ่งของไปนะคะ แม้แต่เงินทอง ป้ายก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ไปยังไงได้เนาะไปเนาะ แอดมินก็เดินไปฝั่งโน้นมันมองไม่เห็นตัวเลขนะคะ ต้องเดินมาฝั่งข้างหน้านะคะฝั่งกระท่อมนะคะ แล้วก็ซูมเอา นะคะ เดี๋ยวแอดมินซูมให้นะคะ อะไรตกเนาะนี่เนาะ ได้ยินแต่เสียง นะคะ ได้ยินแต่เสียงตกอะไรตกนะคะ ท่านผู้ชมนะ จนโซ่มันแกว่งไปแกว่งมานะคะ เดี๋ยวแอดมินไปดูก่อนเด้อนะคะ ท่านผู้ชมเงียบๆไม่มีคนนะคะ อุ้ยขนลุกนะคะ อ๋อ จะเป็นอันนี้ตกนะคะเนี่ย แอดซูมให้ดูนะคะ โอ้ มันอยู่เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ เนี่ยซูมมาได้ขนาดนี้นะคะ ท่านผู้ชม สองห้าสามหกนะคะ ป้ายตรงนี้นะคะ ถ้าซูมมาเยอะแล้วภาพมันจะไม่นิ่งนะคะ ภาพมันจะไหวนะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อยู่ไกลเกินนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าในสองห้าสามหกนะคะ ซูมได้ประมาณนี้นะคะ
มันไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วก็ถ่ายได้แต่ข้างหลัง แล้วก็มันไม่เห็นข้างหน้า พอเราจะลงไปถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่าป้ายมันอยู่ติดกับน้ำเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ป้ายมันอยู่ติดกับน้ำก็ต้องซูมประมาณนี้ได้แค่นี้นะคะ ซูมมาแล้วได้แค่นี้ประมาณนี้นะคะ ก็ ก็แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะมองเห็นชัดอยู่ พิทัศน์ก็ไปดูมาแล้วนะคะก็สองห้าสามหกนี่แหละค่ะ เนาะคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อนะคะ กับความฝันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ความฝันของพิทัศน์กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ที่อยู่กับองค์หลวงปู่สวงนะคะ มานะคะค่ะในคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ